ทุกคณะสิครับตั้งใจรอฟังในสิ่งที่ครูประกาศให้ดี รางวัลชนะเลิศจะตกเป็นของสีใด ความพยายามความมานะของเรา ชนะเลิศเหรียญทองขบวนพาเหรด กิจกรรมกีฬาภายในแพทเกมครั้งที่ 20 ได้แก่สี แดง ยินดีกับสีแดงนะครับ รับถ้วยรางวัล สีแดงขอเสียงหน่อยเลย ใครชนะสีก็ขึ้นไปรับเองนะครับขบวนพาเหรด และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สีเขียว และรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่สี ส้ม การแข่งขันกองเชียร์นั่นเองวันนี้ใครเชียร์เสียงดังใครเชียร์ไม่หยุดได้รางวัลชนะเลิศแน่นอน และ การแข่งขันกองเชียร์แพทเกมครั้งที่ 20 สีที่ชนะเลิศเหรียญทอง ได้แก่ สีเขียว สีเขียว เสียงเชียร์ดังมากๆเลยครับกองเชียร์ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สีส้ม อันดับที่สองได้แก่ สีแดง